พระอาจารย์จากธุดงคสถานล้านนาโดยพระอาจารย์กล้าธรรม โชติสิปโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนา ได้นำบุคลากรธุดงคสถานล้านนา พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยอาจารย์สายพินสุคันธา ประธานศูนย์กัลยาณมิตรล้านนา ร่วมทอดกฐินสามัคคีในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ณ วัดเจ็ดยอด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานสงฆ์ ภายในงานคณะประธานกฐินตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายปัจจัยกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด พระไตรและไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ โดยบรรยากาศการทอดกฐินในครั้งนี้เป็นไปด้วยความปลื้มปิติในบุญใหญ่ ที่ทุกท่านได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของชาวพุทธที่ได้ร่วมกันเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สำหรับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม เจ็ดสิบแปด ปีหลวงพ่อธรรมชโย จัดขึ้นเพื่อทำนุบำรุงวัดทั่วแผ่นดินไทย อีกทั้งยังเป็นการรักษาและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ในช่วงนี้บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ถึงการทอดถึงการจัดการทอดกฐินในครั้งนี้ เราไปติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
กราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมชโย ที่เคารพอย่างสูง กระผมพระเทพปริยัติ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระรามหลวง วันนี้ ตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีพระ อาจารย์พระมหาธนวิทย์เป็นต้นพร้อมทั้งพระสงฆ์สี่รูป และญาติโยมคณะหนึ่ง ได้นำเอาปัดเอาผ้าไตร และปัจจัย จำนวนหนึ่งแสนบาท มาถวายเพื่อสมทบ กฐิน พระราชทาน ซึ่งปีนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กรมทางหลวงชนบท ได้มาถวาย และจะถวายในวันที่ห้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ นั่นในโอกาสเดียวกันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้อนุญาตมีเมตตา ให้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระสงฆ์และญาติโยม ได้นำเอาผ้าไตรและ ปัจจัยจำนวนหนึ่งดังที่กล่าว มาถวายสมทบ ผ้าพระกฐินของวัดเจ็ดยอดด้วย กระผมรู้สึกปลาบปลื้มปีติยินดี ที่จะได้นำเอาปัจจัยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ใช้เป็นประโยชน์ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้น จะเป็นทุนปัจจัยให้การศึกษา พระสงฆ์สามเณรที่กำลังเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ของสำนักศาสนาวัดเจ็ดยอดพระรามหลวงแห่งนี้ด้วย นั้นในโอกาสนี้กระผมในนามของ พระสงฆ์ ของวัดเจ็ดยอดและศรัทธาญาติโยมของวัดเจ็ดยอดพระรามหลวง ที่ขอกราบขอบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นอย่างสูงที่ให้เมตตา ได้นำเอาปัจจัยและผ้า ให้ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมมาถวายเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งกระผมได้รับแล้วอนุโมทนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปในโอกาสนี้ด้วยและขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน อ้างคุณพระศรีรัตนตรัยบนบารมีธรรมทั้งหลาย ที่คณะลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมได้บำเพ็ญได้เป็นไปในวันนี้ จงเป็นปัจจัย ส่งเสริม ปกป้องคุ้มครองพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเพื่อจะเป็นลูกร่มโพร่มไทรให้แก่ ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม ตลอด ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับผมขอกราบขอบคุณครับผม